สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบอย พิษณุระบายความในใจเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงหนุ่มที่หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับสำหรับนักแสดงพิธีกรหนุ่มบอย พิษณุเพราะมีผลงานรวมถึงข่าวคราวออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ขายรถหรูของตัวเองใน ไอ จี ด้วยล่ะครับแต่หลังจากที่โพสต์ขายรถหรูของตัวเองไปได้ไม่นานก็มีคอมเมนต์ด้านลบเข้ามาไม่หยุดล่าสุดเจ้าตัวเลยออกมาโพสต์อัปเดตว่าตอนนี้ขายรถได้แล้วและระบายความในใจถึงคนที่เข้ามาคอมเมนต์ด้านลบใส่จะว่ายังไงบ้างนั้นเราไปฟังกันครับขอระบายความรู้สึกนิดนึงนะครับการที่ผมขายรถผมมีเหตุผลส่วนตัวของผมผมได้ไปเห็นการแสดงความคิดเห็นต่างๆส่วนใหญ่จะเป็นการประชดประชันด่าทอถามจริงๆนะครับผมเคยไปทำร้ายคุณคุณทั้งหลายเหรอครับถึงมาว่าผมนู่นนี่นั่นทุกวันนี้สถานการณ์ก็แย่มากพออยู่แล้วรู้ว่าทุกคนที่เม้นด่าก็เครียดแต่การได้คอมเมนต์คนแย่ๆแล้วมันทำให้คุณดีขึ้นเหรอครับถ้าคุณรู้สึกดีขึ้นแต่ผมรู้สึกแย่ลงไงแค่ผมประกาศขายรถผมผิดตรงไหนถามตรงๆครับงานนี้ก็ทำเอาเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงรวมถึงชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าอย่าไปใส่ใจเลยครับเราไม่ได้ไปถือไปรับมันก็กลับหาคนให้เองครับอีกท่านบอกว่าอย่าไปใส่ใจพี่ช่างมันแค่เฉพาะคนที่รักพี่กับพี่รักพออีกท่านบอกว่าช่างมันเฮียดีใจด้วยนะคะและเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะอีกท่านบอกว่าสู้ๆครับพี่อีกท่านบอกว่าพี่บอยที่รักกอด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 นะรักจุ๊บจุ๊บจุ๊บอีกท่านบอกว่าเออป่วยนะเป็นบ้านะพวกที่คอมเมนต์ผีๆเนี่ยสติเด้อไม่ต้องไปอ่านนะเฮีย love you จ้าอีกท่านบอกว่าอย่าไปสนใจอย่าไปใส่ใจค่ะน้องบอยเขาคงไม่รู้ว่าน้องบอยเป็นคนน่ารักมากพี่ยืนยันน้องบอยเป็นคนน่ารักมากค่ะอีกท่านบอกว่าคนมันสมองน้อยจิตใจคับแคบอย่าไปสนใจเอามาใส่ใจเลยนะครับพี่บอยปล่อยมันบ้าไปค่ะอีกท่านบอกว่ารถก็รถคุณแต่มันดันไปหนักหัวของนักเลงคีย์บอร์ดคนประเภทนี้เหมือนป่วยทางจิตไม่ได้พิมพ์ด่าคงกินไม่ได้นอนไม่หลับอย่าไปเก็บมาปวดจิตเลยครับเป็นต้นเรียกได้ว่างานนี้ก็ทำเอาเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงรวมถึงแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้เจ้าตัวกันสนั่นเลยล่ะครับเพราะมองว่าการจะขายรถหรือขายอะไรในช่วงนี้มันสิทธิ์ของเราทำไมจะต้องเข้ามาคอมเมนต์แซะหรือบั่นทอนกันด้วยเอาเป็นว่ายังไงก็ส่งกำลังใจให้หนุ่มบอยด้วยนะครับอันไหนที่เป็นคอมเมนต์ลบๆหรือบั่นทอนจิตใจก็อย่าไปเก็บมาใส่ใจเลยครับโฟกัสที่ตัวเราและคนรอบข้างที่เรารักดีกว่าเพราะเก็บมาใส่ใจก็มีแต่บั่นทอนจิตใจเปล่าๆและสำหรับคนที่ชอบคอมเมนต์แซะคอมเมนต์ด่าคนอื่นเพื่อความสนุกของตัวเองนั้นก็อย่าทำเลยครับเพราะวันหนึ่งคนที่ถูกคุณคอมเมนต์ฟ้องกลับขึ้นมาจะสนุกไม่ออกแถมอาจจะต้องเสียเงินหลักแสนเลยด้วยบอกเลยว่าไม่คุ้มครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ